ที่จริงอะตามแนวนั่นน่ะเอาเลยนั่นน่ะนะ นี่
ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะเอาเลยแนว
เอาลงนี้นี่เป็นบัก20หน่วยแล้ว
ฮะ
เอาคืนบ่เอาลายพูดเนาะตัวนั้น
หลายโพดว่าใส่ขึ้นหน่วยเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ พี่น้องอยู่ซ้ายมาเด้อมาปลูกเห็ดนำกัน เมื่อกี้นี่บอกว่าอะไรนะยัง3 ล้านดวงใจเพื่อนๆยังไม่มาเนาะ สงสัยเพื่อนเราไปที่ไหนหมดแล้ว ไปเก็บเอาตัวนั้นคืนก่อนเลยมันหลาย
อย่าใส่เยอะ
มันก็2-3 อันก็พอเนาะไปปลูกมันวัดสมองมันลองเลย เนาะบ้านดีแล้ว
หรือเอาเฉพาะแดนนี้บ่
นะ
หรือเอาเฉพาะแดนนี้
พอแล้วเอาขึ้นไปทั้งทึ่งสิเฮ็ดเพราะอันนี้มันจะเป็นเฮ็ดเจ้าเฮ็ดนาแลมาลงมันเป็นเสื้อมีเสื้อเฮ็ดละงูอยู่ได้ในนี้แต่งูว่ามันจะเป็นอะไร เอามาเด้อมาเด้อมาปลูกลองเบิ่งเด้อครับเด้อมาลองเบิ่งมันบ่ งูจะอันดอก ฮะอันนี้ก็สม เยอะขนาด หิงๆเลยมันบ่ทันมันดีแล้วมันนี่เป็นไงครับ มันเหม็นกลิ่นเห็ดอันที่เป็นเห็ด อันนั้นเขาเรียกว่าเห็ดอะไร เราก็ปลูกไว้เลยค่ะ เราฝนตกมาพอดีเพราะว่าถ้าเราทำเสร็จแล้วฝนก็จะตกแล้วทีนี้ นี่สันมาดีเด้อไปให้พี่น้องเด้อเอ้า มันเป็นดงมาเลยแถวนี้ หาง่ายไม่ต้องไปหาไกลเป็นป่าขึ้นมาแล้วกัน เอ้า ครับครับครับ สั่นวันนี้ ปลูกเลยครับ มาเบิ่งนำกัน มาปลูกเห็ดเพาะเด้อพี่น้องเด้อต้นนี้ต้นที่3หลุมที่3นะคะทดลองปลูกเบิ่ง มันสิออกอยู่บ่ เอาปลูกกับเขาปลูกมันสิเป็นอะไร เอาลองมึงดูอาจารย์ อันนี้อาจารย์ติวกับอาจารย์เกี่ยว มาปลูกนี่แหละเพราะว่าปุ๋ยเขาก็ใส่ไปแล้วเนาะ ยังปีนี้สิได้บ่ได้จะมาเข้าจะนั้นจะไว้ก็สิได้ให้ หน้าฝนจะไว้ก็ได้ให้ตามา เอาปุ๋ยอัน ขี้งัวใส่ ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุใส่ <laughs> ติดตามดูผลงานนะคะ ตอนนี้กำลังปลูกเห็ดค่ะ 4 ล้านดวงใจ มาเด้อ ทุกต้นแล้วท่าน
เอากี่ต้นนี่
นั่นแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งสองนี่แล้วตัวนี้มาด้วยมานี่
แม่นเอาพุกบกนี่ล่ะ บ่ใส่ป่าตัวนั้นพร้อมบ่ตัวนี้ใกล้ป่าพร้อม
เอานี่แล้วมาในแนวนี้เลย
ถ้าเป็นซันคู่มันน่าสิออกค่ะว่า ตัวปลูกมันเอ็นกันเข้ามาได้อันนี้ค่ะได้ปลูกเอ็นอะไรกัน
กูก็เอาลงไว้แล้ว ยังเหลือเยอะไหมล่ะ
ที่ ตัวให้ใส่กันน้อย ใส่กันน้อย
ทางฝั่งพุ่นดีห้าหกหัวเนาะ
ไม่ใช่ตัวระบอก
ยังเอ้ยทางฝั่งแม่
โอ้ค่ะขนาดชีวิตมันคุ้ม ที่ได้การได้นี่ เอาไปเอาเริ่มมาปลูกที่ทำการ
ฟังเขาพูดว่าใช้เห็ด
อยู่ไหน ใส่แล้ว เอามองเดียวก็พอ ความจริงรากมันมาเข้าพีแหละถ้าแบบนี้นะเขาต้องพูดทันที ให้ดูจากนี้ถึงว่ารากมันลงแล้วไม่ใช่ว่าปลูกพุดใกล้ คำนวณจากใบนี้ลงมานะคะผู้เชี่ยวชาญด้าน การศึกษาต้นไม้บอกนะคะ มีไผเข้ามาแล้วบอก ยายเจเวลฮ่าฮ่า มีแต่พี่น้องป้องป่ายเนาะ
เอามา
พี่น้องป้องป่ายก็มีแต่แท้เฮานี่แล้ว พี่น้องป้องป่าย